มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันพุ่นน่ะตีนไก่สวยรวยใส่ลายอยู่
ตีนจ้ะตีนตีนเน้นๆจ้ะ
ตี
สี่สิบบาทดูปลาหมึก
มึงแรก
เบิ้งเสียงปลาหมึก กรอบปะจ๊ะ
ปลาหมึกใส่ปลาหมึก
ปลาหมึกกรอบกรอบ
อืม
เสียงงำแตกพวก
โอ้ยมึงไหนพุ่นน่ะ
จำเอาจำยังยังใส่ซอสจำเอา จำมันยังแสบ
อืม ตำบักถั่ว บักถั่วกับบ่มีอั่นโคกมีสากดอกพี่น้องเอ้ย
ทุบเอา
ทุบเอา กินข้าวเที่ยงนำกัน
นะ ปลาหมึกยังมากรอบค่ะแก
โอ้น่ะโอ้ซื้ออยู่ใส่ปลาหมึกนี่ หึ
เอออยู่น้ำแม่ค่ะแม่เฮ็ดให้ค่ะ
ว้า พูดน่ะ
เยื่องตีนแล้วล่ะ
ใจตีน
มึงดู
สุรวยใส่ลายอยู่ตีนตีนนางฟ้าตัวตีนเสาบึงตัวนี้
เออ เจ๊เกม
กินตีนเสาบึงบ่เนี่ย ตีนเสาบึงพี่น้องตีนเสาบึงพุ่นน่ะปลาหมึก แซ่บตัว มาจากกระบี่พุ่นบ่
จับใจ
มาจากใต้ ตำตำบักทั่วพี่น้องมีบักกอกพร้อมเด้
จำเอามันต้องแซ่บ
อืม จำเอาค่อยแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อตับไก่กับมีจ้ะพี่น้อง นะ
มันใหม่แล้ว อยากลองอืม
อันไหนอันไหนโอ้ปลาแดกบองเปิดก็น่ะ
อยากลองแค่แบบ ไอ้วองมาจากขอนแก่น
มาจากขอนแก่นพี่น้อง
เอาขาจำขาจำต้องสวย
นะเอาขอจ้ำขอจ้ำอืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อ่านคนกินนะพี่น้อง
แทงใต้ไปเลย
แหนไก่แหนไก่มาที่นี่เออ
แซ่บคัก ซื้อแห่เข้าไป
เนี่ยเข้าไป เนี่ยเข้าไป เอาบักทั่วเข้าไปตามบักทั่วเข้าไป
แซ่บ เราก็คือเอามือโจ๊ะ
อืมตามบักทั่วเข้าไปอือเออ โอ้ นี่สาวบึงพี่น้องสาวบึง ติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใน YouTube พุ่มพาเพลินยุ่มพาเพลิน
ใส่มือมันยังแสบ
เออเข้าไปหวานน่ะโอ้สาวบึงกินคักกินแน่แท้ แหนพุ่นน่ะแหนตีนแหนตีนกับแหนตีนตะหองนี่พี่น้องสาวบึง
กินตีนมันยังแสบ กินใกล้กับกินตีนเนี่ย
เออ พูดอ่ะ โอ้ย
ทั้งอมทั้งแสบ
ปลาหมึกเป็นไงปลาหมึกปลาหมึก
เอา
ปลาหมึกอ่ะ
ลองฟังเสียง
ว่านนะ
พอละ
เออยำคั่วข้าคั่วข้าคุณตีสาวเบิ่ง
อืมการประแดกการประแดก
เออ เออ เอาปลาแดกสักคำดิ ปวดนะ โอ้สาวบึงข้างอีหลีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเที่ยงพี่น้องขอเที่ยงเด้อมาเด้อมากินน้ำกันได้กินได้หยังกินเนาะเที่ยงนี่เนาะ พุ่มพาเพลินก็มีตำบักทั่ว พี่น้องตำบักทั่ว แจ่วปลาแดกปิ้งตับตีนสาวบึง ทอดปลาหมึกสาวบึงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ
อืมมาเกาะ
แซ่บแซ่บตำบักทั่วใส่บักกอกนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ที่ใส่ละดูบักกอก ปุ่นนะ ตำบักทั่วสาวบึงพี่น้องตำบักทั่วสาวบึง สาวบึงตำบักทั่วสู้กิน ตำบักทั่วสาวบึงสาวบึงข้ามก้นโก สิริโยบันทา โอ้เกี่ยวปลาแดกมาจากขอนแก่นตี ปุ่นนะพี่น้อง
แบบเนาะ
แซ่บจวดจวดแจ๋ว แจ๋วเลยพี่น้องแจ๋วเลย คลิปนี้กินนะพี่น้องเด้อมาเด้อมากินข้าวเอาไว้แค่นี้ก่อนโปรดติดตามต่อไปนะพี่น้องเด้อ